โย ว่าไงวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเก้าหล่อๆงวดผ่อนเริ่มต้น หกพัน ชมวัยรุ่นนะเปิดโตที่หน้าของเครื่องกันเลยฝาคาร์บอนเบิกใหม่ นะโอ้โห ห้องเครื่องสวยๆนะกระจังหน้าโครเมียมล้อแม็กเวล ออกรถศูนย์บาทปีแรกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนพี่น้องเฉพาะ เอฟ ซี เสียมเท่านั้นงวดผ่อน หกพัน หาใส่ได้วะ หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเก้า งวด หกพัน ภายในเบาะบายเครื่องเสียงหนึ่งชุด ดิฟฟี่พวงมาลัยนาดีวัดโบสหัวเกียร์ไทเทเนียม จวดบ่ เบิ่งจากฝาท้ายโล่งๆแล้ว น่าจะจวดอยู่นะ โอ้โห ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียว ได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับบุกล้อขับสิบขับแมคโครนะตัดไม้เผาถ่านเอาไปเลยจบที่ศูนย์บาทราคาขายโคตรถูกปีสิบเก้านะนะห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเอาส่วนลดไป สองหมื่น เหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปีแรกงวด หกพัน หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น ครับพี่น้องวัยรุ่นแคปหน้าจอ ฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนไปเดี๋ยวแล้วที่หน้า TikTok หน้า Facebook กดลิงก์ล่างเชิญเข้าไปน้องเดี๋ยวไอ้เสมนะบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน เอฟ ซี มักบองามบอถือใจบอซอยกันคอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่น แก้ว